พันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในการ 88 ตำบล 2,549 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นพื้นที่ราบลุ่มตอนเหนือริมฝั่งแม่น้ำมูล จังหวัดบุรีรัมย์ มีความยินดีและขอขอบคุณ ที่
ครับท่านแรกครับในนามของประธาน
ราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าว
อำเภอลำปลายมาศค่ะ ในเรื่องของการซักซ้อม แต่ตอนนี้ก็ยังขาดอีกเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นก็มีความ
นายสมชายพรหมชาติ นายวีรวัฒน์ปุยติ นายพรไพรหัตถประโคน นายสำราญก้อนทอง นางสาวปราณีนวลคนึง นางทันชนกสืบประเสริฐฉาย นาง ครับเรียนเชิญนายปิยะปิจนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุณาธิคุณครับขอเชิญครับเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการยืนทางด้านหน้า
ที่ประชาชนเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้สมเด็จพระกนิษฐากรุณาธิคุณ พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 จำ
แล้งเหมือนปีที่แล้ว และก็อวยพรให้พวกเราเนี่ย มีประสบความสำเร็จ ในการปลูกข้าว ไม่ได้เกิน ต้องโทษตัวเองนะโทษตัวผมเอง ตอนนี้อายุก็เกษียณอายุราชการมานานแล้วท่าน มีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุข
ครับท่านผู้จัดการศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศรีจังหวัดสุรินทร์ครับเรียน ในชุดแรก